วันนี้มาสำรวจรังมดแดงเพื่อนๆ ดูก่อนนะ ต้นกระถินเทพาเนี่ยรังมดแดงจะเยอะ มีอยู่นะคะรังมดแดง เนี่ยพอได้ผลมดแดงเขาก็จะมีไข่เนาะเพื่อนๆ มันเป็นเอ่อ ของธรรมชาติเนาะ ถ้ามีต้นไม้ก็จะมีรังมดแดงอย่างนี้แหละเพื่อนๆ นู้นรังอยู่ทางนู้น สำรวจดูก่อน ว่าที่อื่นก็ออกไข่แล้วแต่ว่าบ้านเรายังไม่ออกไข่เพราะฝนไม่เคยตกค่ะเพิ่งจะตกเมื่อวานค่ะเพื่อนๆก็เลยมาสำรวจดู เผื่อมี นี่รังใหญ่ๆนู้นอยู่ข้างบนนู่น รังใหญ่มากเลย ถ้าต้นไม้ผลิใบมาใหม่เนาะเพื่อนๆใบไม้ใบไม้ก็จะอ่อนเหมาะกับการทำรังของมดแดงเนาะ แล้วก็มาดู แถวนี้ก็ เป็นป่าเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นป่าที่นานะคะ มดแดงจะเยอะ ทุกปีก็จะมาหาที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆหาไข่มดแดง แล้วก็เอาแม่ไปเลี้ยงไปปล่อยใกล้ๆบ้าน เจอต้นมะม่วง ป่า ต้นอะไร ต้นมะม่วงขี้แมงวัน มีผลด้วยนะแต่ยังไม่สุก นี่มีลูกด้วยแต่ยังไม่สุก มีมดแดงด้วยนะเนี่ยมดแดงเต็มเลยมดแดงเขาชอบอยู่ค่ะ ต้นมะม่วงป่านะเพื่อนๆนี่รังมดแดงเห็นไหม รังมดแดงเยอะ พามาเลาะป่าเพื่อนๆ นู่นลูกเห็นรังมดแดงรังใหญ่ไหม โอ้อยู่ข้างในลึกๆเลย หอมดอกไม้ป่า อุ้ย ต้นรังออกดอกเต็มเลยเพื่อนๆดูหอมมากเมื่อกี้เดินผ่านมาว่า ได้กลิ่นหอมอะไรหอมเหมือนน้ำหอมนี่แหละ นี่ไง ต้นเหตุของกลิ่นหอม หอมมาก หอมมาก ต้นรังนี่ก็เป็นเป็นเป็นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆค่ะ ต้นรังเนี่ย เป็นไม้ค่อนข้างจะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ เอาไปใช้กับการก่อสร้างเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย ประโยชน์ก็เยอะสมัยก่อนเนาะเพื่อนๆเขา เอา ไปไปทำยา สมัยก่อนเนาะ เขามีวิธีใช้อยู่ แก้ปวดท้องแก้อะไรเขานี่แหละสมัยโบราณเนาะ โอ้หอมแต่กลิ่นนี้หอมมากๆเลยอ่ะ ทำยังไงจะได้สักช่อเนี่ยอยู่สูงมากเลย สูงสูง กำลังร่วงหล่น ร่วงหล่น เก็บดอกเป็นเป็นอย่างนี้ค่ะดอกเป็นอย่างเงี้ย อืมหอมมากหอมหอมหอม โอ้ยสวยมากเลยจริงๆควรอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ไม้พวกนี้มีน้อยมีน้อยมาก แถวบ้านเรานะคะเหลือน้อยเหลือไม่เยอะ เป็นไม้เศรษฐกิจด้วยเนาะต้นรัง หาไม่มีแล้วค่ะหายากเหลือเกิน ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่มีแล้วค่ะหายาก อาจจะมีอยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะถ้าแถวแถวถิ่นอีสานบ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าที่อื่นก็อาจจะมีอยู่เนาะ อืมอืมดอกงามมาก หอมด้วย ทำยังไงจะได้โอ้หล่นอีกแล้ว นี่แหละมาหาดูหอยมาสำรวจสำรวจป่า <laughs> มาดูป่าดูแหล่ง ดูแหล่งที่ปล่อยหอยเอาไว้เนาะ ก็จะได้มาขัวหอย ก็เลยมาเจอต้นไม้ เนี่ยเยอะเลยอ่ะต้นรังเวลาแตกยอดใหม่ก็จะเป็นสีแดงนะ โอเค โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้พามาสำรวจป่าพามาดู แหล่งอาหารจากธรรมชาติคลิปหน้าเจอกันนะคะบ๊ายบาย